สวัสดีครับ บ่าวบอยแดนดินถิ่นอีสานครับ
ครับผม สวัสดีครับ ผมบ่าวหนึ่งอุบลครับ
ครับผม มื้อนี้บ่าวหนึ่งกับบ่าวบอยครับ พากันมาเลาะเก็บเห็ดครับผม แต่ว่าพี่หัวดิน บ่าวโจ้ บ่าวโต มาแต่เช้าแล้วครับผม แล้วก็มาตามมาติดๆ กับบ่าวไอ้ สาวเมฆ แล้วก็พี่ศรีครับ มาชุดสอง อันนี้บ่าวบอยกับบ่าวหนึ่งครับ มาชุดสามครับผมพี่น้องครับ ชุดสามหมายถึงว่ามาทีหลังหมู่นะครับผมพี่น้อง คาตากข้าวซอยบ่าวหนึ่ง กลับมานี่ก็มาหาเห็ดก่อน แล้วจั่งสิไปตากข้าวซอยบ่าวหนึ่งอีกครับผมพี่น้องครับ ว่าสิเก็บข้าวแล้วก็ตากข้าวต่อนะครับผมพี่น้องครับ มื้อนี้มาเลาะเบิ่งเห็ดก่อนครับ เพิ่นซาเพิ่นลือว่าเห็ดออกว่าซั่นครับผมพี่น้อง อดบ่ไหว อดรนทนบ่ไหวครับ พากันมาเลาะเบิ่งเห็ดครับ คาได้แกงครับผม มื้อนี้สิโชคสิหมานบ่ครับ เดี๋ยวจั่งใดไปติดตามนำกันครับผม สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ผมพี่น้อง พ้อแล้วครับ ดอกแรกแหกหมาน สองดอกตัวนี้ โอ้ย คือเหลียวบ่เห็น มันครับ โอ้ย ดอกสวยๆ ครับ สวยจนสายครับมื้อนี้
เอาบ่เอา
พี่ดอกหนึ่งครับ งามๆ ครับ เขาเจ้ากายบ่ เขาเจ้าบ่เอา สองดอกครับ อีกดอกหนึ่งครับผม โอ้ย ดอกนี้ ดอกนี้ก็ยังได้อยู่ครับ โอ้ย เห็ดเฒ่าพี่น้อง คนบ่เห็น พุ้นนะ ได้ดอกหนึ่งครับ ดอกนี้เป็นยังไง โอ้ย ขึ้นสารภาพแล้ว โอ้ พี่ครับ พี่ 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 ว้าย ได้นำเพิ่นอยู่ตัวนี้พี่น้อง งามงามครับ โอ้ สองดอก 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 สวยๆ ครับ นะครับผม อีกดอกหนึ่งครับ แล้วก็แม่นบ่ อู้ อีหลี อุ้ย ข้างในพุ้นครับผม ข้างในก็มี โอ้ มีดก็บ่เข้าครับ สวยงามๆ นี่ครับพี่น้อง เห็นอีกแล้วครับ เจออีกแล้วหนึ่งดอกสวยๆ เห็ดลักเกิดพี่น้อง พี่ครับ อีกดอกหนึ่งครับผม เห็นอยู่บ่ บ่าวหนึ่งครับผม นั่น มี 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 พี่น้อง มีอยู่ มีอยู่ครับ โอ้ย แกงแซ่บทีเดียวครับผมพี่น้อง หวานหวาน ครับ อีกดอกหนึ่งครับ วันนี้จะเป็นของบักเผิ้งบ่ อันบ่าวไอ้ว่ากับบ่าวดิน บ่าวไอ้บ่าวดินว่าคนหลายหลายว่าซั่นครับ นี่ครับ อีกหนึ่งดอก อุ้ย สองดอก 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 มื้อนี้มาทีหลังหมู่ครับผมพี่น้อง โอ้ย ดอกนี่ ลมปางงาง ปาด เขาเจ้าปาดขาเห็ดไว้พี่น้องนะ กองอีหลีเลย แม่น โอ้ย เขาเจ้าเคลียร์ออก ดอกงามแฮงพี่น้อง นี่อีกดอกหนึ่งครับ สวยๆ ครับ เขาเจ้าเคลียร์จนแปนหมด เอาโลดพี่น้อง หมานอยู่ตัวนี้พี่น้อง มาทีหลังนึกว่าสิบ่ได้ครับ เก็บเห็ดนำกันครับผม ครับ นี่ครับผมพี่น้อง ดอกงามๆ พอดีแกงแซ่บๆ เลยครับ พ้ออีกดอกหนึ่งแล้วครับ โอ้ เสียงรถบ่าวไอออกมาแล้วพี่น้อง เพิ่นสิออกเมือแล้ว บ่าวบอยเพิ่งมา โอ้ เพิ่นอีกดอกหนึ่งครับ หนึ่งดอกครับ หนึ่งดอก เสียงเจสีครับพี่น้อง
เสียงไผเนาะ เสียงผู้ใดเนาะ
นั่นแม่มาเก็บนี่แม่ ใกล้ๆ นี่ ว่าละตัวคือบ่พาแม่มาทางนี้แม่
พี่สีครับ
สวัสดีจ้ะ
ได้บ่
พูนพาไป
จะได้อยู่บ่
ได้อีหยัง
ไปบ่ถืกหม่องมัน มันก็บ่ได้เด้ มัน
ของมันบ่ฮู้จักหม่องแล้วที่มันพาข่อยไปนั่นบ่แม่นหม่องเจ้าไปจักหม่องเลย
แม่นบ่
เออ มันสิย่าง
โอ้ เจ้าก็ได้ปานนั้นตัว
มันสิย่างไปทั่ว พุ่นน่ะ ทั่วแดนของมัน
ปื๊ด พี่สีได้ตัวดอกงาม
มันพาไป
เอา มันก็ได้ปานนั้นตัว มันก็คุ้มอยู่ตัวละ
เออ ก็ได้อยู่
คุ้มอยู่ คุ้มอยู่
แต่ว่ามันน่ะ หม่องละดอกสองดอก ย่างไปแล้ว
เขาเจ้าเคลียร์คักเคลียร์เนี่ย อยู่นี่เขาเจ้าเคลียร์แบบคัก
จ้ะ เดี๋ยวไปเดี๋ยวเขาเอามา
เออ เออ
นั่นเด็กกำลังเก็บอะนะ
แม่น ดอกนึงครับ เห็ดผึ้งน้ำอ้อยครับผมพี่น้อง คล้ายๆ เห็ดผึ้งข้าวก่ำครับ นี่มันสิ หน้าดอกมันสิต่างกันเนี่ยครับผมพี่น้อง มันจะต่างกันมากนะครับ ขาคล้ายๆ กันครับนี่ ขาลายคล้ายๆ กัน ใต้ดอกก็คล้ายๆ กันครับ แต่ว่าตัวนี้หน้ามันสิบ่คือกันครับ หน้ามันจะเป็นน้ำตาลกว่ากันครับ เห็ดเผิ้งน้ำอ้อย นี่ครับผม พุ้นน่ะพี่น้องเนี่ย งาม นี่ก็แซ่บหวานครับ หอม หอมครับ เห็ดแนวนี้ หอม โอ้ย เฒ่า มีสองดอก โอ้ย พ่ออีแม่เอ๋ย บ่ได้กดกล้อง พ้ออีกแล้วครับ ดอกหนึ่ง แต่ว่าบ่ได้กดกล้อง โอ้ย พี่ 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 โอ้ แบบสวย แบบสวย พี่ครับพี่น้องครับ โอ้ ดอกนี้แบบงาม แบบสวยเลยครับ นะครับ นี่ครับผม งามๆ ครับ ได้มาดอนหนึ่งแล้วครับผมพี่น้อง ได้มาหนึ่งดอนแล้ว นี่สิพาบ่าวหนึ่งย่างเข้าไปเลาะเบิ่งดอนข้างในครับ มันเคยเกิดครับ มันเคยเกิดเคยมี ว่าที่โชคสิหมานสิได้บ่ครับ เดี๋ยวไปติดตามกันครับพี่น้อง บ่าวบอยเคยได้อยู่ แต่ว่าพวกพี่สี พวกพี่ห้อยดิน บ่าวโต บ่รู้ว่าไปมาหรือยังครับ ก็ย่างไปเบิ่งครับ มันไผมันมัน เราไปฮอดหม่องฮอดบ่อนกันครับผมพี่น้องครับ รอติดตามกันครับผม ผึ้งยูงพี่น้อง เอาแม่บ่าวหนึ่ง
พุ่น
ใส่ ใส่ โอ้ย มาตั๋วกัน หักขาเลย หักขา โอ้ เอ้ย ผึ้งนกยูงดอกบักใหญ่ พุ่นนะครับ มีดอกเดียว ดอกเดียวก็เสียวหลาย ปกติดอนนี่ก็มีอยู่เด้ครับผมพี่น้อง ปกติมันเคยออกอยู่ดอนนี้ ดอนนี้มันเคยออกอยู่ครับ แต่ยังไม่เห็นสักกระดอก เขาน่าจะออกอยู่นะ เพราะว่าเคยออกครับ หม่องนี้เคยออก บ่าวบอยเคยเก็บอยู่ครับหม่องนี้ เคยเก็บอยู่ครับ เก็บ เก็บ ย่างหาก่อนพี่น้อง ก็บ่ค่อยมีคนเคลียร์ปานใดเด้อครับ ตะกี้บ่าวบอยเก็บมาฮอดพี้ครับ เคยออกอยู่ครับ ออกขึ้นมาเทิงโน่นพี้ครับ แต่ว่าสุดนี้คือบ่เห็น หรือว่าเขาเจ้าเก็บไปแล้วบ่ โอ้ นี่เด้ดอกหนึ่ง เอ้า นี่ดอกหนึ่งพี่น้อง อู้ สอง มาหนึ่ง เห็นสองดอกแล้ว สาม สองสามดอกแล้ว เห็ดเหนียว ก็กำนี่ พี่น้องเห็นบ่ครับ
จังสิเห็นดอก
จังสังเกตเอา สังเกตเอา โอ้ย ขาเป๋ ขาเป๋เลย มันต้องเกิดแถวๆนี้แหละบ่าวนะ หาเบิ่ง สองดอกแล้วครับผมพี่น้อง อีกดอกหนึ่งครับ ดอกที่สามครับ ดอกจิกิ โอ้ย นี่ดิ เห็ดมันเพิ่งเกิดติพี่น้อง ก็จะมันเกิดโดนเลย บ่ก้มก็บ่เห็น ดอกมันคือใบไม้แห้งก็ดอกยามนี่นะครับพี่น้อง หนึ่งดอกงามๆ ครับ โอ้ย แปดงามเลยพี่น้อง นะครับพี่น้อง ดอกหนึ่งครับ หนึ่งดอกครับ โอ้ มดแดงกัด นี่ครับพี่น้อง ดอกหนึ่ง โอ้ย มดแดงกัด จุ่มๆ ครับ จุ่มๆ ดอกนี้มาจากไหน มันเหี่ยมือเขาบ่นี่ ลมเปงแงงพี่น้อง ดอกนี้งามๆ ดอกหนึ่งครับผม เหลือตาเพิ่นอีหลีแล้วครับ ดอกนี้หน่อย ดอกนี้เพิ่นเอาไปกินหมดแล้ว นั่นดอกหนึ่ง บ่าวหนึ่งย่างไปเอาเนี่ยนะ ใต้ใบตองอ่ะ มันบ่สังเกตก็บ่เห็นนี่พี่น้อง <laughs> ลีดีคักแม่นบ่ พี่น้องเห็นบ่ สีเพิ่นเบิ่งเนี่ยมันอยู่หม่องใดเห็ด
สีให้แนมเห็นจังไดครับ ดอกกระดำ
ใช่เหรอ
น้อยกะน้อย ดำกะดำคอลออยู่
นี่ครับ ดอกหนึ่งครับ แขนนี่พี่น้อง แขนโจโก้ อีกหนึ่งดอกครับ หนึ่งดอกงามๆ ครับ โอ้ ตาย ตกใจหมด บงกือ แมงบงกือตีหลังบึมบึม เปิดดอกนี่บักงามหนึ่งพี่น้อง หนาลึกปึกเลย มาได้รุ่นนี้ไหมพี่น้อง พุ้นนะ อย่างงามครับ อันนี้เห็ดอะไร โอ้ เห็ดตับวัวตับควาย ดอกงามๆ ครับ เห็ดเผิ้งคือกันครับผม โอ้ย มีแต่ฮอยเขาเจ้าเก็บพี่น้อง ย่างมาบัก ฮอยขี้เก่าเพิ่นบ่เห็นครับ ใต้ใบตอง ดอกหนึ่ง คะแนนแต่มาพ้อ คะแนนแต่มาพ้อก่อนหมู่เนาะพี่น้อง จะได้เก็บหลาย อันนี้มาทีหลังหมู่ ที่โหล มาที่โหลเพิ่นครับ ก็จะได้เล่มครับ ได้แกง แต่ว่าก็ได้แกงอยู่ครับผม ได้แกงอยู่ แดดก็แดดคักแดดแน่ แดดอีหลีอีหลอ ดอกเห็ดก็งามงาม เสียดายมีหน่อย อันหลายๆ เพิ่นเก็บไปหมดแล้วครับ หมู่ใหญ่ๆ ก็เจ้าเก็บไปหมดแล้ว <laughs> แถวนี้ก็เคยออกอยู่เด้ครับ แต่ว่าใส่พวกทั้งพี่เฮาดิน พวกพี่สี บ่าวอ้าย มาเก็บเอาแล้วครับท่าน คิดว่า จะไปเลาะเบิ่งอีกฝั่งหนึ่งครับ หม่องหั้นครับ หม่องเคยออกตอนหน้านี่ครับ หม่องหั้นก็เคยออกคือกันครับผมพี่น้อง เดี๋ยวไปเบิ่งนำกันครับ เดี๋ยวรอลุ้น รอลุ้นว่าจะได้เก็บสักกะหลอกบ่ หม่องนี้มันก็ออกอยู่นะครับ หม่องนี้มันก็ออกอยู่นะครับ มีแต่ฮอยครับ มีแต่ฮอย นี่เด้ดอกหนึ่ง บ่าวหนึ่ง ต้นน่ะ ย่างมา ย่างมาอีก ย่างไป ขวามือ ย่างอัน นั่นน่ะ ใบไม้ปกอยู่หั่น ต้นหัวนี่น้อยๆ บ่แม่น อีกต้นน่ะ อีกต้นน่ะ นิดนึง ขึ้นมาอีกนิดนึง นี่ ก้มลงออกมาเลย นั่นละ โอ้ย ก็เบิ่งอัน ดอกเห็ดเนี่ยพี่น้องกับอันง่าไม้ เบิ่งดอกเห็ดกับง่าไม้พี่น้อง มันเหลียวหาบ่เห็นอีหลีเด้อครับ อันนี้ก็บ่แม่นเหลือตาเพิ่นบ่
เอาเองเด้อ ใช่ไหม
เบิ่งดอกเห็ดพี่น้อง
ผู้ใดแนมเห็นครับ
พุ่น พุ่นน่ะ <laughs> นี่ครับผมพี่น้อง ดอนแถวนี้แหละครับ มันเคยออกครับผม ดอนแถวนี้แหละ มันเคยออกครับ เบิ่งว่า มันจะเหลือตาบ่ครับ เหลือตาทีมงานหรือเปล่า ฮอยเพิ่นเคลียร์คักเคลียร์แน่แท้ นี่พี่น้อง ไผสิหมานก่อนกันครับ บ่าวหนึ่งกับบ่าวบอยครับ ไผสิเห็นก่อนกันครับ ออกสิได้ลายตาเด้อพี่น้อง แดดส่อง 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 ใครดีเนาะ เฮ้ย เสียงไผ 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 เสียงไผวะ บ่แม่นว่าเห็ดบ่มีนะครับ เห็ดมันออกอยู่พี่น้อง แต่ว่าบ่าวบอยมาบ่ทัน เขาเจ้าเก็บซื่อๆครับ มาบ่ทันเขาเจ้าเก็บ เห็ดมันออกแต่ก่อนนั้น เห็ดมันออกสองมื้อสามมื้อแล้วครับ บ่าวบอยมาบ่ทันครับผม เห็ดมันเริ่มครบแล้ว บ่าวบอยจั่งได้มา แค่นี้อันบ่าวโจกับพี่ห้อยดินเพิ่นได้อยู่ครับ ได้ไปแกง แกงใหญ่เติบ เดี๋ยวเลาะเบิ่งนำกันครับผมพี่น้อง นี่เด้ โอ้ย กำลังจะว่าไปพ้อก่อนค่อยถ่ายให้พี่น้องเบิ่งว่าซะ ก็เลยมาพ้อดอกหนึ่งเห็ดแพแวอยู่พี่น้อง ดอกหนึ่งครับผม หนึ่งดอก หนึ่งดอก ครับ อีกดอกหนึ่งครับ อู้ ดอกแบบงามพี่น้อง ย่างไกลมาเมื่อกี้พี่น้อง บ่าวหนึ่งพ้อเสย สละดอกเห็ด มีจักดอก โอ้ ดอก ดอกงามอยู่ตัว จุ่มๆ
ดอกกำลังจูมครับ
หายากพี่น้อง แต่หม่องละดอกครับ
มันบ่เห็นง่ายปานใดเลยครับพี่น้อง
ปุ่นดอกหนึ่ง บ่าวหนึ่ง ข้างหลังใช่ไหม ใช่ดอกเห็ดไหม แม่นบ่ เออ ย่างกายเสยพี่น้อง คันบ่หลบมาก็บ่เห็น พุ่นครับ
ว่ามันสีมันหมุน
พุ่นนะครับ ดอกเห็ด เห็ดตุปุอยู่พุ่นพี่น้อง
เนาะ โอ้ย เตะมันเลยพี่น้อง เตะมันล้มแล้ว
เตะล้ม บ่เห็นจนเตะบ่ ย่างเตะเอาอะ
งามเลยครับ
เหลียวบ่เห็นจนย่างเตะเอาพุ่นละพี่น้องเอ้ย คักขนาด พี่น้อง ให้ราคาหลายปานใดครับนี่ พี่น้องจะให้ราคาหลายปานใดครับนี่ครับ โสมพันปี นี่พี่น้อง ไปโสมพันปีพี่น้อง ครับผม คันแม่นเอาไปประกอบละครหนังจีนได้อยู่เด้พี่น้อง นี่ <laughs> ได้ สิได้หลายตังค์อยู่ครับ พ้อดอกหนึ่งเพิ่นเคลียร์บ่หมด อุ้ย ขาตันๆ เลยพี่น้อง นี่ ตันเจอเลย ดอกก็งาม อีกสองดอกหนึ่งครับ กำลังตะมุติมิครับผมพี่น้อง กำลังเป็นตาฮัก เป็นตาฮัก คันบ่มีเห็ดนี่ใช้เวลาโดนเลยเด้พี่น้อง มีเห็ดใช้เวลาแป๊บ แป๊บ แป๊บเดียว หนึ่งดอก ข้างใส่ปานเสียเสียเด้ ดอกหนึ่งครับ เบิ่งท่าเก็บเห็ดบ่าวหนึ่งครับ ท่าเก็บเห็ดบ่าวหนึ่ง คุกเข่าเอา
ใส่ถุงตู้
เมื่อเขามาลีอยู่ตรงนี้เองครับ คุณน้า มาลีอยู่ตรงนี้เองครับ เกือบบ่พ้อครับ พอเพเวครับ มีหน่อแท้ มึงครับผมพี่น้อง สอดส่องสายตาแลมอง มอง สายตาแลมอง แล้วก็จ้องไป สายตาแลมอง แล้วก็จ้องมาทาง หาเห็ดประมาณก็ต้องเป็นจังซี่ นี่ดอกหนึ่ง เห็นแล้ว เห็นแล้ว เห็นแล้วพี่น้อง แดดส่องบ่าวบอยจังเห็นครับ นี่ บ่าวหนึ่งย่างไก่ <laughs> บ่าวหนึ่งย่างไก่พี่น้อง โอ้ ขาขาด ขาหัก โอ้ แดดส่อง แดดส่อง แดดส่องคักพี่น้องเอ้ย ลายหูลายตา ภาพก็สิบ่ชัดบ่จักดอกพี่น้องเอ้ย นี่ดอกหนึ่งเห็นแล้วครับ เห็นแล้ว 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 โอ้ย <laughs> ก็จะพ้อแต่ละดอก แต่ละดอก แต่ละดอก อีกดอกหนึ่ง อีกดอกหนึ่งครับ อีกดอกหนึ่ง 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 ดอกสวยๆ ครับผม คนนั้นกำลังนั่งเก็บอยู่ฝั่งพุ้นครับพี่น้อง อันนี้บ่าวบอยนั่งนี่บ่เป็นหยังเด้พี่น้อง นั่งหาเห็ด นั่งส่องเบิ่งเห็ดครับ
ครับผมพี่น้อง
บ่าวหนึ่งเก็บอยู่พุ้นครับ ตอนนี้กำลังส่องครับ ตอนนี้กำลังส่อง บ่าวบอยก็กำลังส่อง
สองดอกงาม
ใส่ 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 บ่าวบอยก็จังส่องเบิ่งคักส่องเบิ่งแหน่เมื่อกี้นี่จังย่างมาพี่น้อง บ่เห็น บ่าวหนึ่งเห็นแล้วครับ เห็นแล้ว เห็นแล้ว เห็นหลายดอกอยู่ว่าซั่น
แต่บ่ให้ใส่นี่สอง
อ๋อ มาแล้วบัดนี้พี่น้อง พุ้นน่ะ บู บุ้ย
พูดแม่นเบิด
พอแล้ว อีแม่เอ้ย อีแม่ อีแม่ อีแม่เอ้ย แม่เอ้ย เอาดอกนี้ออกก่อน พี่น้อง ขออนุญาตบ่าวคำ นี่เด้อ ขอแคปเจอร์เนี่ยเนาะ ขออนุญาตแคปเจอร์นะ โอ้ย พี่น้องครับ สวยๆ เลย เอ้ย มีแต่ดอกใหญ่ๆ หมานคือกันนะบาดนี้พี่น้องเอ้ย เย้ พ้อจังซี่นี่แม่พี่น้องเอ้ย คือบ่พ้อจังซี่แต่แรกเนาะ เออ เพิ่นก็ว่า เออ สิโตนบักหล่านี่แหละ ก็เลยให้ ดอกงามงาม อีกครับ อีกครับ คือเบอร์พีวี พี่น้องเอ้ย คนเด้อพี่น้อง บ่แม่นเห็ด
บ่แม่นบ่าวบอยเหยียบตีน
คนเด้อครับ คือเวอร์พีวี อีกดอกหนึ่งพี่น้อง
ครับ ดอกนี้บ่าวบอยเหยียบ
ฮะ เหยียบบ่
จักเหยียบจักเตะครับ
พี่ครับผม อันนี้ก็ได้อยู่นะครับ ก็ได้อยู่ ได้อยู่ ก็บ่เกิดไปทางไหนอีกนะ เฮ้ย บ่แม่นมีอยู่บ่ ฟังทางผุ้นบ่าวหนึ่ง จังหาเบิ่ง ดอกงามอยู่เด้ครับผมพี่น้อง เกือบบ่พ้อ โอ้ย นี่ดิ
แล้วก็เห็นอยู่นั่น
แล้วก็ว่าใบไม้ซั่นวะ
แล้วก็เห็นอีกอันหนึ่ง แต่ว่ามันดอกแก่ๆ
เห็ดผึ้งตองครับ เห็ดผึ้งตอง พี่น้อง ย่างมาอีกแล้วครับ หม่องใหม่ครับ หม่องใหม่ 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 หม่องใดล่ะ หม่องใดล่ะ หม่องนี้ หม่องนี้ เบิ่งหม่องนี้ครับ อันนี้ครับ มีอีกอยู่จุดหนึ่งก็คือจุดนี้ ก็คืออยู่จุดนี้ครับ มีบ่ครับ มีอยู่จุดนี้ครับ พาพี่น้องมาสำรวจโลก เลาะเบิ่งเห็ด เห็ดผึ้งครับ เห็ดผึ้ง เลาะเบิ่งเห็ดผึ้ง ตรงใด ตรงใด ตรงนี้ ตรงนี้ค่อยออก ตรงนี้ค่อยออก ตรงนี้ค่อยออกเลยพี่น้องนี่ครับ เคยออก เคยออกอยู่นะ เขาออกอยู่นะ นี่ดิ อู้ พี่ อู้ พี่ บ่าวหนึ่งอัน ดอกนี้
เปิดไปตองขึ้นมา
แม่น แม่น แม่นนี่ อยู่นี่ เดี๋ยวเราเอาดอกนี้ก่อน มันล้มปางงางใช่ไหม เขาเจ้าเคลียร์ที่นี่ เขาเจ้าเคลียร์ เขาเจ้าเคลียร์ โอ้ เปิดออกได้หลายดอกอยู่ตัวนี้ เคลียร์ใบตองอยู่พี่น้อง ใต้ใบตอง
จุ่มหนึ่งเลยครับ บ่าวครับ มันจะไปใกล้ห้องครับ
ว่าอยู่มันเคยออกครับ ว่าอยู่มันเคยออกตรงนี้ครับ ว่าอยู่ครับ มันเคยออก พี่ข้างในพี่ เห็นไหม เห็นไหม อันนี้เห็ดผึ้ง อะไรอะ อะไรอะ คิดยังไม่ออก เห็ดตับวัวตับควายครับ ดอกดำดำ ดอกนี้ สงสัยเหี่ยตาครับ ว่าตัดขา เหี่ยตาเพิ่น เอาคือเก่า ตำดอกงาม โอ้ เห็นแล้วครับ เลือดโดนะ อยู่เร็วอยู่นะ หนึ่งดอก สองดอก อันนี้มีไหม โอ้ สามดอกครับ นี่สี่ดอก ดอกนี้เป็นยังไงบ้าง โอ้ ดอกนี้เก็บไว้เป็นเชื้อรา มัวมัว อัศจรรย์ใจโอ สิย่างโซ่จักบาท เปิด เห็ดอิหยังเลยนะ บ่ดอกเปดอกนี่ อัศจรรย์ใจแท้เด้ สิย่างออกเมือไปหาหลด โอ้ ข้อยได้เห็ดแซ่บแล้ว ข้อยได้เห็ดแซ่บแล้ว เห็ดอินตาลาเดีย เห็ดแขกครับ เห็ดเผิ้งแขกพุ้นน่ะ โอ้ย เหลืองอวยหุยเลยครับ ดอกแบบงาม หาหม่องออกแล้วครับผม หาหม่องออกแล้วครับผม สรุปผลงานมื้อนี้ครับ นี่กะต่าบ่าวบอยครับผม กะต่าของบ่าวบอย ใส่บ่าวหนึ่งเอากะต่ามาโซมๆ สิ
นี่ก็บ่หลายครับ
อันนี้กะต่าบ่าวหนึ่งครับ ครับผมพี่น้องครับ กะต่าบ่าวหนึ่งก็ได้แกง บ่าวบอยก็ได้แกงใส่กัน โอ้ หมานอยู่ดอกครับผมพี่น้องครับ มาทีหลังเพิ่น ได้ส่ำนี้ก็เอาครับผม บ่แม่นหน้าเห็ด แต่ก็ได้เก็บเห็ดพี่น้อง วันนี้วันที่ 15 พฤศจิกายนครับ 15 พฤศจิกา 68 ครับผมพี่น้องครับ คลิปนี้นะครับ บ่าวบอย บ่าวหนึ่งก็สิขอตัวออกเมือบ้านก่อนครับ หิวข้าวหิวน้ำแล้วครับผมพี่น้อง ไว้พบพ้อกันคลิปหน้า ให้พี่น้องอยู่ดีมีแฮง ร่ำรวยสุขภาพแข็งแรงกันสู่ผู้สู่คนครับผม สวัสดีครับ
สวัสดีครับ